เดี๋ยวจะตกนะ นี่วันนี้นะคะจอยจะมาปลูกผักบุ้งค่ะ ก็หลังจากที่เอาเม็ดนะคะ แช่ไว้ประมาณแบบ สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แบบว่าเม็ดเขานุ่มขึ้นคือผักบุ้งนะเม็ดเขาจะค่อนข้างแบบแข็งค่ะ ก็พอแช่ไว้สักห้าหกชั่วโมงนะคะเขาก็จะเริ่มแบบแตกๆเนอะเราก็จะเอามาหว่านที่แปลงกันค่ะผักบุ้งเป็นผักที่จอยชอบทานมากเลยนะแล้วก็เคยปลูกมาหลายครั้งเหมือนกันอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าคือเขาไม่มีสารพิษแน่นอน อืม เราก็จะหว่านไปให้ทั่วๆค่ะพอหว่านเสร็จนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะหลักการปลูกก็คือหว่านเสร็จก็เอาดินกลบแล้วก็เอาฟางกลบเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำก็เป็นอันเสร็จแล้ว มืดจ้า <laughs> ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเขาก็พร้อมทานแล้วนะคะ คือผักบุ้งเนี่ยเป็นผักที่ปลูกแล้วได้ทานค่อนข้างที่จะเร็วค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ก็มืดเลยค่ะ นี่ดูบรรยากาศรอบข้างก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการปลูกผักในวันนี้ค่ะ
ขอ
บ๊ายบายนี่ได้เหนื่อยแล้วคะบ๊ายบาย และนี่ก็คือผักบุ้งของเรานะคะ ก็เติบโตเต็มที่มากๆแล้วนะคะ